เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศเราก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่าปีการผลิตนี้เนี่ยในส่วนของภาวะอากาศนั้นมีความแปรปรวนสูง ไม้ผลหลายชนิดอยู่ในสภาวะการแตกใบอ่อนโดยเฉพาะในส่วนของเงาะ วันนี้เป็นวันพฤหัสและเราก็ไม่ลืมพืชเศรษฐกิจในเรื่องของเงาะประเด็นคำถามนั้นก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันแต่ก่อนอื่น มาดูด้านของข่าวประชาสัมพันธ์กันก่อนนะครับว่าในส่วนของ พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับทราบในเรื่องของการจัดงานเหมันมิวสิกของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและก็สอบถามว่าท่านอยากจะไปร่วมเรื่องนี้นะครับก็ขอให้ทางติดต่อกับทางชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงโดยตรงได้นะครับก็ได้รับแจ้งมาจากคุณธรรมรัตน์คุณลุงแล้วว่า ขอให้ติดต่อโดยตรงก็แล้วกันเพราะว่าขณะนี้เนี่ยเราก็ยังเหลือบัตรในปริมาณที่จำกัด พี่น้องเกษตรกรครับเพื่อให้การติดตามฟังสาระเป็นเรื่องราวต่อเนื่องนะครับจะได้ไม่สะดุดผมก็ขอใช้เวลาตรงนี้ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์จากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเรากันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
คุณผู้ฟังทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้นพืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอโดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิตและสะสมพลังงานและหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้วพืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสมต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่าดังนั้นชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบรากเพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อมโดยการราด ที เค ซอ หนึ่ง และ ที เค ซอ สอง อย่างละ ห้าสิบ ซีซี ต่อต้นต่อใบอ่อนหนึ่งรุ่นจะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็วและไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
ที เค ซอหนึ่งและ ที เค ซอสอง อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
เอาเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ชั้นใบมากเมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์สิบห้า สิบห้า สิบห้าพ่น สองถึงสาม ครั้งจะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ชั้นใบมากใบหนาเขียวเข้มดำมันอย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ชั้นใบมากใบหนาเขียวเข้มดำมันใช้เทรนเนอร์และ High Power สิบห้า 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 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่มปีละ สองถึงสาม ครั้งแก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพูราไฟทอปธาราหรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้หาซื้อได้ที่ไหนล่ะก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียน ยนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้ใน วันพฤหัสนะครับเราก็คงไม่ลืมพืชเศรษฐกิจของเรานั่นก็คือในส่วนของเงาะประเด็นของเงาะนั้นมีคำถามที่น่าสนใจทีเดียวผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร คือไม่ได้ใช้เฉพาะในส่วนของเงาะนะครับมันเป็นหลักการเป็นวิชาการและเป็นเทคนิคในการจัดการที่สามารถนำไปประยุกต์นำไปปรับใช้กับพืชอื่นได้หลายชนิดประเด็นคำถามก็คือกรณีของเงาะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยที่เขาแตกใบอ่อนในความหมายนั่นก็คือ เราจะควรดำเนินการอย่างไรเราควรจะคุม เราควรจะกดใบไว้ หรือเราจะบำรุงใบต่อไปคือส่งใบให้เขาสมบูรณ์เต็มที่ ประเด็นตรงนี้ จริงๆแล้วนะครับหลายท่านก็น่าจะมีคำตอบ คือ ถ้าในกรณีที่ เงาะของเราอยู่ในสภาวะที่มีดอก ปนกับใบอ่อน ถ้าในกรณีเช่นนี้เนี่ยเราทราบดีว่าเราควรจะกดหรือเราควรจะคุมพูดกันในภาษาก็คืออาจจะต้องปลิดใบอ่อน อันนี้คือเทคนิค แต่ถ้าในด้านของกรณีที่เป็นใบอ่อน สิ่งที่เราทราบกันก็คือ เราควรจะต้องส่งให้ใบชุดนี้เขาเจริญเติบโตต่อไปอย่างรวดเร็ว ให้มีความสมบูรณ์เขาก็จะออกดอกได้ นี่คือแนวทางที่เราสามารถนำไปสู่การปฏิบัติ ทีนี้เราก็ต้องกลับมาดูครับว่าในส่วนของแนวทางหรือเทคนิคการจัดการล่ะ กรณีที่พี่น้องเกษตรกรทราบอยู่แล้วนะครับว่ากรณีการทำเงาะที่จะให้ออกดอกในต้นเดือนพฤศจิกายนนั้น เราจะต้องมีการจัดการในการวางแผน นั่นหมายความว่าคุณภาพใบของเงาะจะต้องเป็นใบแก่เงาะจะมีอายุใบครบสามเดือน โดยประมาณ และก็สถานะสภาวะอากาศนั้นค่อนข้างจะเอื้ออำนวย นั่นก็คือมีความเข้มของแสงมีความยาวของแสงแต่ต้องไม่มีความชื้นทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าอายุใบของเงาะนั้นได้ ในส่วนของ ความเข้มของแสงได้แต่สิ่งที่ไม่ได้ก็คือความชื้นความชื้นมาจากไหนมาจากฝนที่ตกหรืออาจจะมาจากความชื้นสัมผัสในอากาศที่ผมเรียนย้ำมาตลอดนะครับว่าความชื้นนั้นสูงจากหมอกจากน้ำค้างก็แสดงว่าความชื้นนั้นอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เงาะเป็นไม้ผลเป็นพืชที่เก็บสะสมพลังงานไว้ที่ปลายยอดเขาก็จะดูดซับสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการพัฒนาใบ ประเด็นในหลักการในเทคนิคสำหรับกลุ่มผู้ที่จะทำเงาะในรุ่นต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยหรือปลายตุลาเนี่ยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ โดยเฉพาะในเขตบางพื้นที่เนี่ยอย่างเช่นอ่าวใหญ่ห้วงน้ำขาวหรือทางหมื่นดานทางบ่อไร่ ทำไมเขาออกดอกได้ก็ด้วยเหตุข้อที่สามนี่แหละครับก็คือสภาวะของความชื้นสัมผัสในอากาศนั้นเขาเหมาะสม ได้รับไอทะเลได้รับความแห้ง นั่นก็คือประเด็นที่ออกก่อนแล้วก็ในสภาวะที่เป็นดินทรายอิทธิพลของคลอไรด์ที่เป็นส่วนในพื้นที่ก็เป็นส่วนสนับสนุน ในเทคนิคการจัดการในกลุ่มนี้นอกจากพื้นที่เอื้ออำนวยสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวย มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของกระบวนการที่เรานำมาใช้เป็นเทคนิค อย่างเช่นกรณีการควั่นต้น หรือการทาสาร เอทิลีนที่ความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องเข้าใจนะครับว่าในโครงสร้างการเจริญเติบโตของไม้ผลหรือของเงาะเนี่ย ส่วนหนึ่งเขา จะเจริญเติบโตโดยกระบวนการสังเคราะห์แสงเปลี่ยนพลังงานแสง ให้มาเปลี่ยนปริมาณธาตุอาหารเป็นพลังงานทางเคมีแล้วก็ใช้ในการเจริญเติบโตจนกระทั่งนักวิชาการในอดีตก็พูดถึงคำว่า ซี เอ็น ratio นะครับเป็นระหว่างในเรื่องของแป้งเรื่องน้ำตาลเรื่องของไนโตรเจนสัดส่วน แต่ในปัจจุบันในอีกหลักทางวิชาการหนึ่งที่ผมย้ำกันและก็เชื่อว่าน่าจะเป็นหลักการอีกหลักการหนึ่งที่ถูกต้องก็คือระดับความสมดุลระหว่างฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid กับฮอร์โมนที่เป็นตัวสั่งการให้ออกดอกก็คือไซโตไคนินที่เกิดจากความเครียด ดังนั้นในส่วนของกรณีการทำเงาะต้นฤดู หลักการก็คือ เราจะต้องป้องกันไม่ให้เงาะนั้นแตกใบอ่อนจากใบในชุดที่สมบูรณ์ การแตกใบอ่อนของเงาะจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายนต้น เพราะฉะนั้น การป้องกันไม่ให้เงาะแตกใบอ่อนก็คือเราจะต้องตัดในส่วนของระบบ คำว่าระบบหมายถึงอะไรเราต้องเข้าใจครับว่า พลังงานที่เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์แสง เขาก็จะส่งผ่านจากใบลงมาสู่กิ่งสู่ลำต้นแล้วไหลลงไปถึงปลายราก เมื่อพลังงานเหล่านั้นไปถึงปลายรากรากก็จะสร้างรากใหม่ เมื่อสร้างรากใหม่เพื่อการเจริญเติบโต เขาก็จะส่งพลังงานหรือส่งกลับขึ้นไปสู่ปลายยอดเพราะเราทราบดีนะครับ ผู้ที่มีประสบการณ์ผู้อาวุโสก็บอกไว้ว่าถ้าใบเดินก็รากเดินถ้ารากเดินก็ใบเดิน ดังนั้น คำตอบนี้เป็นคำตอบที่น่าสนใจก็คือ ถ้าพลังงานเหล่านี้ล้นเหลือจนกระทั่งไปถึงปลายราก รากสร้างใหม่ใบอ่อนก็ต้องแตกในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดังนั้นเทคนิคการจัดการคือการสกัด การป้องกันไม่ให้พลังงานที่ใบทำการผลิตแล้วเป็นพลังงานเพื่อการเจริญเติบโต เป็นแป้งเป็นน้ำตาลเป็นฮอร์โมนเป็นกรดเป็น เขาเรียกเป็นฮอร์โมนเป็นสารเจริญเติบโตเนี่ยส่งมา ย้อนกลับมาแต่ไม่ให้ไปถึงระบบราก นั่นก็คือการควั่นกิ่งหรือการควั่นต้น ซึ่งในการควั่นนั้นก็เป็นการสกัดตรงบริเวณเปลือกด้านนอกก็คือท่ออาหาร ในท่ออาหารเหล่านั้นเนี่ยครับถ้าถูกสกัดเขาก็จะอยู่แค่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นการควั่นกิ่งการควั่นต้นหรือการทาสารเป็นการสกัดไม่ให้พลังงานที่ ได้ผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยลงไปถึงปลายราก เขาก็จะอยู่เฉพาะส่วนของบนต้นสะสมอยู่เช่นนั้น ในเมื่อเขาไปไม่ถึงปลายราก ใบอ่อนก็ไม่แตก นี่คือโครงสร้างภายในที่เป็นเรื่องที่ผมต้องอธิบายใน หลักการทางวิชาการ เพราะฉะนั้นเทคนิคการสกัดก็คือการควั่นหรือการปิดในส่วนของตัวท่ออาหาร ประเด็นนั้นอยู่ตรงนี้อีกว่า ถ้าเราไปทำร้ายท่ออาหารในระยะยาว ผลกระทบมันก็จะเกิดขึ้น สภาพต้นก็จะทรุดโทรมอ่อนแอ แล้วก็อยู่ในสภาพที่ไม่เจริญเติบโต ดังนั้นในเรื่องของการที่เราจะไปสกัด ตรงตำแหน่งท่ออาหารเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าจะต้องมีระยะเวลาแค่ประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้น กรณีของการควั่นเนี่ยมันอยู่ที่ขนาดหรือวิธีการนะครับการควั่น เพื่อที่จะสกัดไม่ให้อาหารพลังงานเหล่านั้นไหลลงไปข้างล่างให้คาอยู่ด้านบน แต่ใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนแผลเหล่านี้จะต้องปิดสนิทนั่นหมายความว่าเงาะออกดอกได้แล้วพอเงาะออกดอกได้แล้วแผลปิดสนิททุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติ ดังนั้นผมจึงนำเรียนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพได้ความเข้าใจว่าการที่เราจะไปเปิด แผลโดยการควั่น หรือ การที่เราจะไปทาสารที่ในอัตราความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเทคนิคขนาด เช่นเราจะต้องทาขนาดไหนทากว้างเท่าไหร่นะครับเรื่องอัตราสารนั้นเขากำหนดไว้แล้วว่าเป็นความเข้มข้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเอทิลีน ดังนั้นเราก็จะต้องเอาฮอร์โมนเอทิลีน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมา ใช้ ถ้าเข้มข้นกว่านี้ไม่ได้เราก็ต้องไปเอาเข้มข้นมาเจือจางให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรณีควันเนี่ยมันจะเป็นเทคนิคครับเมื่อควันแล้วลอยควันใช้อะไรควันควันกว้างเท่าไหร่หลังจากควันแล้วเราจะเอาอะไรไปเข้าไปขวางไว้ ก็ล้วนแต่เป็นเทคนิคอย่างเช่นเชือกปอสมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันก็คงไม่ได้ทำอะไรครับคือหารอยควันที่มันเป็นตัวควันขนาดใหญ่แล้วกะว่าภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนแผลเขาปิด นี่คือเทคนิคดังนั้น ในกรณีนี้จึงเป็นเทคนิคหรือเป็นการจัดการกับกลุ่มผู้ที่ทำเงาะในรุ่นแรกคือป้องกันเดือนตุลาและเดือนพฤศจิกายนไม่ให้แตกใบอ่อนให้พลังงานเหลืออยู่ด้านบนเพราะอากาศเขาเอื้อมหน่วยเขาก็จะออกดอกได้ทันที นี่คือ ประเด็นหนึ่ง ส่วนประเด็นต่อมา ที่ท่านถามอย่างกรณีของการที่เงาะเราจะอั้นยอดเราจะปิดยอดไว้เราจะสะสมยอดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เขาแตกใบอ่อน หรือการคุมยอดในภาษาเนี่ยจริงๆแล้ว ผมอธิบายว่าไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เรานำมาปฏิบัติ เพราะอะไร เพราะว่าเงาะเป็นส่วนที่เก็บสะสมพลังงานไว้ที่ปลายยอด ดอกที่จะออกก็ต้องออกที่ปลายยอด ดังนั้น ในกรณีที่เรามีการใช้ปุ๋ยในปุ๋ยเชิงเดี่ยว ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ ในอัตราสูงเพื่อไปคุมยอด การคุมยอดก็คือทำให้เงาะไม่เคลื่อนยอดไม่เคลื่อนตัว เมื่อไม่เคลื่อนตัวก็จะไม่ออกดอก ไม่แตกใบอ่อนไม่ออกดอก ทั้งนี้เนี่ยเป็นอิทธิพลของเขาในอัตราความเข้มข้นสูงคือ หนึ่งกิโลสองขีด ต่อน้ำสองร้อยลิตรเนี่ย ดังนั้น ถ้าเราใช้ประจำใช้ตลอดเงาะจะไม่ออกดอก ยอดจะไม่เดินยอดจะกระด้างกลายเป็นความเสียหาย คือโดยสรุปเนี่ยเราพอที่จะใช้ได้ในสภาวะที่เงาะเป็นใบแก่ ใบพร้อมต่อการออกดอกแต่ สถานะอากาศยังไม่เอื้ออำนวย แต่เราก็จะไม่ใช้เตะต่อเนื่องนะครับ แค่เพียงสองครั้งโดยประมาณ ครั้งหนึ่งเนี่ยจะคุมได้ห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้างสิบวันบ้าง แล้วแต่สภาพ ประเด็นคำถามก็คือต่อไปว่าแล้วเอาถ้าอย่างนี้เนี่ย เราควรจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไร พี่น้องเกษตรกรครับ ในเรื่องนี้ เราคงจะไม่แนะนำในเรื่องของการที่จะให้ท่านเสียต้นทุน ผมอยากจะให้ลองหันกลับมาดูว่า ในเทคนิคการจัดการ ในกลุ่มของเงาะเนี่ย ถ้ากรณีของเงาะที่ ใบเขาพร้อม เราก็จะใช้ตัว ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ เนี่ย ในอัตรา หนึ่ง กิโลกรัม เพื่อที่จะชะลอใบ อันนี้ทำได้ แต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะให้ยอดเหล่านี้ เคลื่อนตัวหรือการออกดอก จะเป็น เจ็ดสิบสาม สามสิบสี่ ซึ่งมีองค์ประกอบของธาตุสังกะสี จะเป็นซุปเปอร์เคหรือเอ็กซ์ตร้าเคก็แล้วแต่ นี่คือลักษณะของกลุ่มปุ๋ยที่เรานำมาใช้ เพื่อ ส่งเสริมการออกดอก มีประเด็นที่ท่านถามว่าเอาแล้วอย่างกรณี สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ที่ใช้กับเงาะล่ะ เราใช้กันมานานมากครับ กรณีนี้เนี่ยผมอธิบายอย่างนี้ว่าเป็นกรณีของเงาะที่พลาดแตกใบอ่อน ที่ผ่านมาแล้วเราต้องการที่จะให้เงาะเหล่านี้มีคุณสมบัติ มีการสะสมความสมบูรณ์ที่เร็วขึ้น ยอดอั้นขึ้น แก่เร็วขึ้น เราจะไม่ใช้ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ นะครับ เราจะใช้ สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ดังนั้นในส่วนของประเด็นคำตอบสำหรับกรณีที่ถามว่าเอาแล้วถ้ากรณีเวลานี้เนี่ยปลายตุลาต้นพฤศจิกายนเนี่ยเงาะเราแตกใบอ่อน แตกมาแล้วนะครับ เราควรจะดำเนินการอย่างไรคือ ปลิดใบ กดใบ หรือเราควรจะเร่ง ให้สมบูรณ์ถูกต้องครับ ก็ต้องเป็นการส่งใบชุดนี้ออกไปให้เขานั้นเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนให้เกิดเห็นภาพคือเราปลูกเงาะเราทำอาชีพทำสวนผลไม้เราทำเป็นธุรกิจเป็นอาชีพนะครับนั่นหมายความเราก็ต้องมองไปการตลาด ถ้าเงาะแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกายน เดือนธันวาไปออกดอกเดือนมกราเราก็จะเก็บขายอยู่ในเดือนมิถุนาซึ่งเงาะช่วงนั้นราคาก็ไม่ได้ถูกนะครับสามสิบกว่าบาท ดังนั้นจึงกลายเป็นว่าเรื่องการตลาดเนี่ยเขารองรับอยู่แล้ว แต่กรณีที่เรา มาใช้ระบบ ถ้าเรากดเราคุม สภาพต้นก็จะขาดความสมบูรณ์ ยอดก็จะกระด้างผลกระทบจากสารเคมีหลายตัวมีผลกระทบ มันก็จะกลายเป็นส่วนที่เกิดความเสียหายได้ แต่ถ้าเราส่ง กระทุ้งส่งบำรุงส่งต่อไปถึงเวลาเขาก็จะออกดอกได้เพราะเงาะไม่ใช่ทุเรียนครับ ทุเรียนนั้นถูกต้องหลังจากกลางเดือนมกราคมไปการออกดอกของทุเรียนค่อนข้างจะยาก แต่สำหรับเงาะไม่ใช่ เพราะเงาะเป็นไม้ผลที่เก็บสะสมความสมบูรณ์ไว้ที่ปลายยอดแล้วเขานั้น มีลักษณะของใบที่มีประสิทธิภาพในการที่จะรองรับปัจจัยที่พ่นทางใบได้ดี ดังนั้นเราก็ต้องย้ำกันเป็นประเด็นตรงนี้ว่า ในกรณีที่ท่านผิดพลาดจากการแตกใบอ่อนเราก็ส่งเสริมต่อไปบำรุงต่อไปจนกระทั่งถึง ความพร้อม เงาะเป็นไม้ผลที่มีลักษณะที่ เป็นพืชที่ต้องการปริมาณไนโตรเจนสูงเพราะฉะนั้นการลงทุนของพี่น้องเกษตรกรก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปเน้นตัวกลางสูงเน้นตัวท้ายสูงเราสามารถที่จะให้ไนโตรเจนสูงได้ โดยเราก็จะแบ่งสามระดับขั้นตอนในการปฏิบัติก็คือเมื่อเราผิดพลาดเราก็บำรุงใบให้ใบให้ให้ใหญ่ให้กว้างให้ยาว ในระดับยี่สิบวันแรก ยี่สิบวันต่อมาเป็นสี่สิบวันเราก็จะใช้ปัจจัยในลักษณะของการทำให้ยอดแก่ ทำให้มีการสะสมความสมบูรณ์อย่างเช่น สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด มีแคลเซียมมีโบรอนมีแมกนีเซียมมีกรดอะมิโนมีเทรนเนอร์มีอะโทนิก พอผ่านระยะที่สองเข้าสู่ระยะที่สามระยะที่สามสภาวะอากาศก็จะเอื้ออำนวยแล้วซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นระยะที่เรารอจังหวะเมื่อฝนทิ้งช่วงเงาะยอดตั้งเราก็จะปรับมาเป็นเรื่องของการส่งเสริมการออกดอกการส่งเสริมการออกดอกก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของปุ๋ยปุ๋ยก็จะเป็น เอ็กซ์ตร้าเคหรือซูเปอร์เคเจ็ด สิบสาม สามสิบสี่ซึ่งมีธาตุสังกะสีมีสารสกัดจากสาหร่ายมีพลังงานในรวมกรดอะมิโนมีอะโทนิกมีแคลเซียมโบรอนมีแมกนีเซียม เราก็จะส่งเข้าไปในจังหวะที่เหมาะสมเขาก็จะออกดอกได้อย่างสมบูรณ์ ประเด็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งนะครับผมต้องอธิบายให้จบก็คือ จากการศึกษาและติดตามงานวิจัยของเรารวมถึงจากพี่น้องเกษตรกรเราพบว่า เงาะที่ออกดอกสมบูรณ์ ดอกช่อดอกจะมีความสมบูรณ์เหลืองนะครับอมขาวมีความสมบูรณ์เต็มที่เวลาที่ดอกเขาบานเนี่ย เขาจะบานได้ แล้วก็กระบวนการผสมเกสรก็จะดี ดังนั้นในความสมดุลตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเล่าว่าเมื่อเงาะมีความสมบูรณ์โอกาสติด เขาจะมีการติดผลได้ปริมาณที่มากกว่า เมื่อติดผลที่มากกว่าแล้วคุณภาพในการพัฒนาของผลในระยะหลังจากติดผสมเกสรแล้วเขาก็จเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วในระยะ สามสิบ วันแรกหลังจากดอกบาน นี่คือสิ่งที่ต้องย้ำเพราะฉะนั้น ในกรณีถ้าเรา สามารถที่จะบำรุงให้ช่อดอกมีความสมบูรณ์หลังจากออกดอกแล้วนั่นเป็นหลักการสำคัญที่เราจะต้องนำไปปฏิบัติต่อผมสรุปในช่วงท้ายสาระวันนี้ครับว่าในกรณีของการที่เราจะทำให้เงาะของเราออกดอกได้ในสภาวะที่อากาศไม่เอื้ออำนวยเนี่ยก็คือการป้องกันไม่ให้เงาะเขาแตกใบอ่อน ในการป้องกันเหล่านี้ก็คือกรณีเทคนิคก็คือการควั่นต้นหรือควั่นกิ่ง หรือกรณีการใช้สารฮอร์โมนในกลุ่มของเอทิลีน มาทา ในตำแหน่งรอบเปลือกรอบต้นเพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานไหลลงไปด้านล่าง แต่ เราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเพราะถ้าเราไปใช้ในลักษณะที่รุนแรงเกินไป หรือคุมได้นานเกินไปเกินกว่าหนึ่งเดือน เงาะจะอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมทันทีกรณีที่สองการใช้ปุ๋ยในลักษณะการไปกดไปคุมยอด ทำได้ เช่น ศูนย์ ห้า สอง สามสี่ ทำได้ครับแต่เราจะทำได้แค่กรณีใบแก่ ที่ยังไม่แตกใบอ่อนและอากาศยังไม่เอื้ออำนวยแต่เราก็จะใช้แค่ไม่เกิน สองถึงสาม ครั้ง ส่วนกรณีที่สามคือกรณีที่แตกใบอ่อนออกมาแล้วเราจะผลิตไม่มีคำแนะนำในด้านนี้นะครับนอกจากกรณีเงาะของท่าน มีสภาวะของออกดอกแล้วแล้วปนใบอ่อนถ้ากรณีเช่นนี้เราก็จะใช้ตัวกำมะถัน ในอัตราความเข้มข้นสูงอย่างเช่นครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรทำการปลิดใบอ่อนอันนี้ทำได้ หรือกรณีที่สี่ก็คือผิดพลาดแตกใบอ่อนเงาะพุ่งออกมาแล้วเราก็เข้าสู่ขบวนการบำรุงเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตให้ใบเขาสมบูรณ์หลังจากนั้นเราก็ไปสู่การส่งเสริมการออกดอกนี่คือสาระในวันนี้ สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ